สวัสดีค่ะมาชมอาหารมื้อเที่ยงวันนี้ค่ะ วิดีโอก็จะทำอาหารก็จะทำรีบหน่อยรีบหน่อยทำแล้วก็เตรียมไว้ก่อนสวัสดีค่ะทุกคนอันนี้จะเป็นเนื้อเนื้อไก่ใหญ่ไก่ขาวของเมืองฝรั่งค่ะตอนนี้เราก็ทำการ เตรียมทอดไปแล้วแล้วเราก็จะเติมน้ำ อาหารมื้อเที่ยงแล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นมันฝรั่งมันฝรั่งที่ใช้สไลด์แล้วก็ทำเป็นก้อนค่ะจะทำเอ คล้ายๆเป็นเนื้อไก่เขาจะเรียกอะไรก็เรียกชื่อไม่ถูกอีกแล้วลืมชื่อทุกทีเดี๋ยวจะต้องจดเอาไว้แล้วว่าอาหารแต่ละมื้อชื่ออะไรบ้างถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็คือทำต้มไก่ อันนี้เป็นไก่ขาวไก่ใหญ่ค่ะ ทำเตรียมเอาไว้อาหารมื้อเที่ยง โอเคตอนนี้ก็ได้แล้วน้ำเดือดพอเคี่ยวเสร็จเราก็ใส่น้ำเลยนี่จ้ะใส่น้ำเสร็จเราก็จะ มีสูตรของเขา อันนี้สูตรของไก่ ของไก่อยู่ไหนหนอ แล้วเราก็จะเติมใบขาวหน่อยนึง ไม่ต้องเยอะค่ะ แล้วก็ นี่จ้ะ ขนมของเขาสำหรับของเนื้อไก่ค่ะ เราก็เอาช้อนตวงค่ะนี่จ้ะช้อนชาเราใส่ประมาณแค่ช้อนชาหนึ่งโอเค ขอเป็นเนื้อไก่ นี่ค่ะ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะมี ตัวนี้เดี๋ยวเตรียมเปิดไฟ ทำมันฝรั่งมันฝรั่งบดอันนี้ก็จะเป็นตัวใส่ตัวนี้ของเขานะคะเราก็จะใส่จะทำให้น้ำข้นแล้วก็รสชาติก็ดีขึ้น อันนี้จะไม่ใช่ชูรสจะไม่ใช่รสดีอะไรนะคะแต่เป็นผงซอสของเขาอะที่ทำเป็นซอสทำให้น้ำข้น นี่ก็ หาทัพพีทำการเตรียมทำไว้ พอใส่ปุ๊บน้ำเขาก็จะข้น เราเติมน้ำอีก พอน้ำข้นเติมเติมน้ำร้อนได้อีก แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง อาหารข้อนี้อร่อยนะคะ เราก็จะใส่แครอทนิดนึงเห็ดหน่อยนึง นี่จ้ะ โอเค เก็บเห็ดก่อนเก็บเห็ดก่อน นี่จ้ะเก็บเห็ดได้แล้วหนึ่งกระป๋อง ก็เห็ดใส่ให้เลยทั้งกระป๋องเลย นี่จ้ะ ทีนี้เราก็จะเตรียม ทอดมันฝรั่ง ทอดไฟเบาๆไว้ นี่จ้ะเราจะเป็นตัวทอดอันนี้บ้านเขาก็จะมีสำเร็จทุกอย่างค่ะ เราซื้อมาเราก็เตรียมทำทำทำจะเป็นอาหารที่แบบทำง่ายๆค่ะไม่ยุ่งยาก นี่เราก็จะลง เลย เพราะเวลาคุณสามีถึงบ้านเราก็เสร็จแล้วอาหาร ทานกันได้เลย นี่จ้ะ น่าทานนะคะอาหารของเขานี่ก็อร่อยค่ะ อันนี้คือของสมปองจะทำหอยทอดค่ะ ทำหอยทอดทานเอง หอยทอดของเราก็จะมีแป้งเท้าเยม่อม ทำง่ายๆนะคะ แล้วก็แป้งเท้ากับไข่ดูไข่ใหญ่จะมีสองใบไหมคะมีสองไข่แดงไหมดูก่อน อึ๊บสองไข่แดง <laughs> มือชนกับหม้อนี่สองไข่แดงค่ะไข่ใหญ่ นี่เราก็ตีให้เข้ากัน นี่จ้ะ อันนี้ก็คือเคี่ยวนี่จ้ะเคี่ยวในเนื้อไก่ก็จะได้นุ่มหมุนทำมาทำไปหมุนอยู่ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวก็เสร็จแป๊บนึงอันนี้ก็คือพริก ดูหน้าตานะคะนี่พริกคาราปักก็จะเป็นอย่างนี้อร่อยค่ะมันฝรั่งจะทำแบบนี้ค่ะ ใช้สไลด์ตัวสไลด์เหมือนตัวขูดมะละกอบ้านเราเนาะสไลด์สไลด์เสร็จแล้วเราก็เอามาทำ อร่อยค่ะ นี่ทอดทิ้งสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะเอาเข้าตู้อบ หันมา ทำหอยทอดต่อ เสร็จแล้วเราก็จะเอา รสดีของเขาอยู่ไหนเอ่ยไปวางไว้ตรงไหนแล้วหาก่อนนี่ขวางของแล้วก็ช่างลืมใส่รสดีของเขาหน่อยนึง โอเค เราก็จะเอาหอย เอาหอยลงในแป้งเลยค่ะแล้วเราก็จะได้ทอด นี่จ้ะ หอยล้วนๆนี่ อันนี้มันฝรั่งเขาสุกเราก็เตรียมตักขึ้นใส่จานแล้วใส่ไมโครเวฟไว้เราจะได้ใช้กระทะ ทำหอยทอด เก็บอันนี้ก่อน อันนี้ก็เสร็จแล้วเราก็เอาใส่จาน ไปเลยพอคุณสามีมาเราก็เวฟอีกทีนึงก็ร้อนกินได้เลยค่ะ นี่จ้ะ สวยนะคะนี่พอเสร็จแล้วตอนนี้เราก็เตรียม อันนี้ก็พอแล้วนี่ สุกแล้วทั้งเห็ดทั้งนี่ โอเคอันนี้ใส่ไมโครเวฟไปก่อน พอสามีมาเราก็เวฟแป๊บนึงอันนี้เราก็เตรียมกระทะ หอยทอดจ้ะ หอยทอดจะต้องน้ำมันเยอะนิดนึง โอเค อย่างนี้ ใส่เกลือนิดนึง เพราะเวลาปรุงเราก็จะปรุงแทนน้ำตาลน้ำส้มเลยจ้ะ นี่จ้ะ น่ากินไหมคะ นี่จ้ะ เราจะแบ่งให้น้ำมันเข้าให้ถึงทุกจุดเขาจะฟูกรอบค่ะแป้งใช้แป้งข้าวเยอะมาก แต่เมื่อเราใช้แป้งยี่ห้อนี้ค่ะนี่ไปซื้อที่สวิตนะคะเนี่ย ตอนนี้เราก็มา จัดการแบ่งซีกนี่ นี่ค่ะ นี่จ้ะ ซีกจากด้านนี่เหลืองค่ะนี่พอเหลืองที่เดี๋ยวเราก็ตักเลย นี่จ้ะ น่าทานไหมคะ หอยทอดแป้งกรอบๆนะคะทำแป้งกรอบ นี่ก็หยิบออกปึ๊บนี่จ้ะแต่แบ่งคำ นี่จ้ะ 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 น่าทานไหมคะหอยทอดสูตรสมปองเองค่ะ แป้งกรอบค่ะทำสูตรแป้งกรอบ นี่จ้ะ จานใหญ่ๆเลย นี่จ้ะ มาค่ะทุกคนมาทานหอยทอดด้วยกันสูตรสมปองค่ะ อยากกินก็ทำเอาเองค่ะเมืองนอกค่ะ นี่ก็จะมีนี่ค่ะคือถั่วงอก กับผักสด อันนี้เราก็จะเติมน้ำตาลนิดนึงนะคะแล้วก็ ใส่น้ำพริกนิดนึงเราที่ใส่ไปแล้วนิดนึงโอเคแล้วก็น้ำตาลนะคะน้ำตาลลุยเลย นี่ พอเวลาตักใส่ถ้วยกับมะนาวทานเลยค่ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่ค่ะปึ๊บนี่เราก็ใส่ผักเลย นี่จ้ะ นี่จ้ะแล้วก็ปิดไฟ แล้วเราก็ เคล้าเนื้อผักให้เข้ากันนี่จ้าน่าทานไหมคะมาทานด้วยกันค่ะหอยทอดหอยทอดหอยทอดรสเด็ดจานใหญ่ๆมาทานด้วยกันนะคะเดี๋ยวก็อันนี้คือหอยทอดสูตรสมปองเองนะคะอันนี้คือของสามีไก่กับเห็ดจ้าไก่ต้มใส่เห็ดกินกับมันฝรั่งโอเคแล้วทีนี้นี่ คือมันฝรั่งมันฝรั่งนะคะมาทานด้วยกันนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวพักวิดีโอไว้แค่นี้ก่อนนะคะนี่เอากระทะขึ้นมาไว้ใกล้ๆชัดๆนะคะหอยทอดสูตรสมปองเองค่ะมาทานด้วยกันนะคะทุกคนสวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วขึ้นโต๊ะแล้ว หอยทอดสูตรสมปองนะคะ นี่ค่ะ หอยทอดสูตรสมปองนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ แล้วก็อันเนี้ยของคุณสามีไก่ขาวกับ เห็ด ปารีสค่ะ เขาจะเรียกว่าชองชองปิยงเดอปารีสก็คือเห็ดปารีสค่ะ อันนี้ก็คือมันฝรั่งค่ะ มันฝรั่งที่สไลด์ แล้วก็เอามาอัดแผ่น แล้วก็ทอดค่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะคะ มาทานด้วยกันนะคะทุกคน แล้วจะมีของนิดๆหน่อยๆก็คือไวน์ค่ะ โอเคค่ะ มาแล้วคุณสามี ขอบคุณนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาทานด้วยกันค่ะ